สวัสดีพี่น้องมา ทำกับข้าวกินกันเมื่อกี้ตาชัยทอดปลานะ นี่ปลาดุกแดดเดียวโอ้โห อร่อยมากตาชัยทอดกรอบเลย นี่ แกงส้มพี่น้องแกงส้มนี่หัวไชเท้าจะไทยต้มน้ำ แล้วก็ต้มหัวไชเท้าไว้แล้วนะทำซุปอย่างดี ต้มหัวไชเท้าไว้สุกแล้วพี่น้อง ใส่น้ำพริกแกงส้มไปเลยตาชัยจะไม่โขกปลานะวันนี้ตาชัยจะกินแบบน้ำใสๆพี่น้อง น้ำพริกแกงส้ม ตาชัยใช้พริกสองอย่างพริกแกงส้มภาคกลางกับพริกแกงส้มพริกขี้หนูสด อาจจะซดร้อนๆโล่งๆนะพี่น้องไม่โขกปลาใส่ แกงแบบใสๆ มาพี่น้องโอ้ยเดือดแล้ว มาปรุงรสชาติกันเลยพี่น้อง <coughs> ต้มมะขามพี่น้อง ต้มมะขามผงชูรสสัก2 ช้อน แกงส้ม ใครอยากกินแบบแกงส้มน้ำใสๆอ่ะไม่โขกปลาใส่ รสดี น้ำปลาพี่น้อง
แม่ไปดิ ไปสิ แม่แบงค์พันให้แม่
เธอนี่ จับจังเลยนะ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนดพี่น้องน้ำตาลเมืองเพชร
แม่อยากกินแบงค์พันอยากกินน่ะ อยากกินน่ะ ของน้องกันเอาเอง
ไป เดี๋ยวให้เดือดอีกแป๊บ
ของน้องกัน
เดี๋ยวมาใส่ปลากัน
ที่หนูไม่ของน้องกัน
เดือดแล้วพี่น้อง นี่ผักกาด เมื่อกี้ แกงส้มหัวไชเท้าผักกาดปลากระพงพี่น้อง เอาเป็นหม้ออีกเหมือนกันแต่ใช้ว่าจะไม่ ทำเยอะนะ นี่พี่น้องปลากระพง ครึ่งตัวนะเนี่ย จะใช้ ซื้อมาตวงโลฝ่าเอาแค่ครึ่งตัวพอ ครึ่งตัวไว้ทำอย่างอื่น โอ้โหเต็มหม้อนั่นพี่น้องเลย ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวให้เดือดอีกเที่ยวพี่น้อง <coughs>
อุ้ยพ่อต่อเราไม่ได้พบกันนานแล้วนะ
โอ้โหพี่น้อง
พ่อต่อบอกว่า
เต็มหม้อเลยนี่ปลากระพงพงปลากระพง ปลากระพงชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง
รถ
จะชิมน้ำน่ะ โอ้โหได้เลยพี่น้อง ปิดไฟเลย ปลาเละ
เดี๋ยวนัดกันใหม่
น้ำมะนาว
สัก4 โมงเย็นอะไรแบบนี้ลูก โอเค เดี๋ยววันหลัง
เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยพี่น้องแกงส้ม
ได้ ร้าน
จิ้งจกค่ะจิ้ง
แกงส้มผักกาดขาวหัวไชเท้าใส่ปลากระพง
งานจะมีแบบหมูกระทะด้วยส้มตำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เสร็จแล้วพี่น้องแกงส้มหัวไชเท้าผักกาดขาวใส่ปลากระพง กับข้าวตาชัยมีหนวดพี่น้องกินกับปลาดุกแดดเดียวทอด เหลืองหอมอร่อย นี่ ยังไงน่ากินไหม มาเดี๋ยวตาชัยตักใส่ชามให้ลูกหลานรอกินข้าวแล้ว เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงส้มหัวไชเท้าผักกาดขาวปลากระพง ปลาดุกแดดเดียวทอดพี่น้องโอ้โหหอม กินคู่กันอร่อย แน่นอนพี่น้อง นี่กับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดพี่น้องวันนี้กินแกงส้ม น้ำใสๆแต่รสชาติจัดจ้านพี่น้อง ใส่หัวไชเท้าใส่ผักกาดขาวปลากระพงนี่กินกับปลาดุกแดดเดียว น่ากินไหมพี่น้องกับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตาชัยมีหนวดกันเยอะๆพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องสวัสดีครับ